เรื่องต่อไปนี้ไม่ใช่นิทาน ไม่ใช่เรื่องแต่งเพื่อความบันเทิง แต่คือตำนานต้องห้ามที่ชาวบ้านตำบลหนองผีหลอกไม่เคยเล่าให้คนนอกฟัง หลังเวลาตีสอง วัดร้างแห่งนั้นตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน มีเสาไม้เก่าๆต้นหนึ่ง ถูกทาด้วยสีแดงคล้ำจนเหมือนเลือดแห้ง ชาวบ้านเรียกมันว่า เสาแดงรับบาป ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเสานั้นสร้างขึ้นเพื่ออะไร แต่ทุกคนรู้เหมือนกันอย่างหนึ่งคือ ห้ามแตะ ห้ามพิง และห้ามเดินวนรอบมันหลังพระอาทิตย์ตก เมื่อราวห้าสิบปีก่อน มีพระหนุ่มรูปหนึ่งหายตัวไปจากวัดอย่างไร้ร่องรอย คืนสุดท้ายที่เห็นเขา มีคนได้ยินเสียงสวดมนต์ผิดจังหวะ เสียงเหมือนคนสวด แต่ลมหายใจไม่ใช่ของมนุษย์ เช้าวันต่อมา เหลือเพียงผ้าเหลืองขาดวิ่น แขวนอยู่บนเสาแดง และรอยมือดำคล้ำที่เหมือนถูกกดลงไปในเนื้อไม้ หลังจากนั้น วัดก็เริ่มร้าง หลายสิบปีผ่านไป เด็กหนุ่มชื่อนนท์ย้ายกลับมาบ้านเกิด เขาไม่เชื่อตำนานผี และหัวเราะทุกครั้งที่ผู้ใหญ่เตือน คืนหนึ่ง หลังงานศพในหมู่บ้าน นนท์เดินตัดทางลัดผ่านวัดร้าง เวลาเกือบตีสองพอดี ลมสงัด แมลงเงียบ และเขาได้ยินเสียงหนึ่ง ช่วยด้วย เสียงนั้นเบา แผ่ว เหมือนมาจากใต้ดิน นนท์เดินเข้าไปใกล้เสาแดง หัวใจเต้นแรง ทั้งที่ในหัวบอกว่าไม่มีอะไร ทันทีที่มือเขาแตะเสา ความเย็นจัดก็แล่นขึ้นแขน เหมือนจับศพที่เพิ่งตาย เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นหลายเสียง ทับซ้อนกัน เหมือนคนถูกบีบคอพร้อมกัน แทน แทนเรา ผืนดินใต้เท้าเขายุบลง และเงาดำรูปร่างคล้ายพระ แต่คอยาวผิดธรรมชาติ ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากโคนเสา ดวงตาของมันไม่มีตาขาว มีเพียงสีแดงฉาน และปากที่ฉีกยาวจนถึงแก้ม มันยิ้ม เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบรอยเท้าเปื้อนดินวนรอบเสาแดง ครบเจ็ดรอบ และที่โคนเสา มีผ้าเหลืองผืนใหม่ ยังเปียกเหมือนเพิ่งถูกสวมใส่ นนท์หายตัวไป ไม่มีศพ ไม่มีรอยต่อสู้ แต่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกคืนหลังตีสอง ชาวบ้านจะได้ยินเสียงผู้ชายหนุ่มร้องขอความช่วยเหลือจากวัดร้าง และถ้าใครเผลอตอบกลับมา เสียงนั้นจะกระซิบเบาๆใกล้หูว่า คราวนี้ถึงตาเธอแล้ว จนถึงวันนี้ เสาแดงยังอยู่ วัดยังร้าง และจำนวนเสียงก็เพิ่มขึ้นทุกปี เพราะเสานั้นไม่ได้รับบาปแทนใคร แต่มันเก็บคนแทน